สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงนี้ราคา BITCOIN แล้วก็ crypto หลากหลายเหรียญเนี่ยค่อนข้างผันผวนพอสมควร ในภาพระยะสั้นเองเกิดแรงเทขายที่รุนแรงกับราคา BITCOIN เกิดขึ้นครับทำให้เกิดการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้น การที่เราได้คาดการไว้ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน แม้กระทั่งกลางหน่อยก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยอาจจะเริ่มเป็นไปได้ยากครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ในภาพระยะสั้นให้เพื่อนๆฟังกัน มิหนำซ้ำครับตามสถิติเองหลังจากการ halving เองแล้วเนี่ยนะครับจะเกิดความผันผวนที่รุนแรง และก็การ sideway ที่น่าเบื่อของราคาไปอีกจนถึง ห้า เดือนได้เลยทีเดียวครับ ไปติดตามอัปเดตสถานการณ์ในวันนี้พร้อมกันครับ ลุย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อีกครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้เนาะส่วนใครที่เพิ่งมารับชมนะครับก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะเอาละครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตสถานการณ์ของ BITCOIN กันเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีการอัปเดตได้บอกกับเพื่อนๆไปว่านะครับราคา BITCOIN เนี่ยนะครับมีการวิ่งเป็น channel ขาขึ้นเนาะนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราได้ใกล้เคียงที่อาจจะโฟกัสนะครับในฝั่งของขาขึ้นประมาณนี้เนาะนะครับในคลิปล่าสุดนะครับผมได้บอกว่าผมจะกดก็ต่อเมื่อนะครับมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างให้ผมกดนะครับถ้าไม่มีผมก็แค่ไม่กดนะครับแล้วก็จุดที่เราจะโฟกัส ที พี กันก็คือเราประมาณช่วง หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน นะครับเป็นจุด ที พี แรกเลยครับแล้วก็ถ้าราคานะครับสามารถ sideway ได้เป้าถัดไปผมมองไว้ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ก็จะมองเป็นการปรับตัวลงนะครับแล้วก็มองเป็นการ rebound นะครับซึ่งแถวๆโซนประมาณ หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสองพัน กว่าๆเนี่ยนะครับก็เป็นโซนที่มี อาร์ ที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเหตุผลเพราะอะไรนะครับหนึ่งเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าโซนแถวๆช่วงนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะจะเริ่มมีแรงนะครับแรงซื้อกลับขึ้นคืนนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นการออกเรียกได้ว่าอยู่ต่ำกว่าโมเมนตัมต่างๆนะครับซึ่งเหตุผลในการ rebound ของผมนะครับผมก็จะมองเป็นการออก rebound ของ triangle นะจะเห็นได้ว่าเป็นกรอบราคาของ triangle ภาพใหญ่นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็น trend line แนวโน้มขาลงชัดเจนมากๆนะครับเนี่ยวิ่งอยู่ใน channel ขาลงถูกต้องไหมครับ อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งในภาพระยะสั้นเองนะครับในช่วงโซนนี้นะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตในฝั่งของอะไรครับ Stochastic ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับเริ่มปรับตัวมา reset แถวๆโซนอ๋อเรียกได้ว่าโซน oversold นะครับก็จะเห็นได้จากช่วงที่อ๋อเรียกได้ว่าเป็นโอกาสในการ rebound ของราคาได้กันนะก็จะเห็นได้ว่า Stochastic แถวๆนี้นะครับพร้อมนะครับถ้าเราสังเกตจากในฝั่งของ pattern ที่เราได้มีการปิดหลุดลงมานะครับนั่นก็คือในฝั่งของ triangle นะซึ่งเราเลือกที่จะปิดหลุดในฝั่งของขาลงนะครับ trend line ขาลงตรงนี้มองเป็นการ pull back นะครับเพื่อที่อาจจะมีการปรับตัวลงต่อ หรืออาจจะเป็นการ sideway ออกข้างของราคาอะไรก็ว่ากันไป นะครับซึ่งในภาพระยะสั้นนะครับหน้าเทรดนะครับที่ผมแอบเล็งก็อาจจะเป็นโซนประมาณนี้ครับแถวๆนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้กดเทรดนะนะครับผมยังรอจุดโฟกัสในการเทรดอยู่นะครับสำหรับ BITCOIN นั่นเอง ซึ่งผมได้มีการอัปเดตจุดเข้าเทรดของผมไว้แล้วนะครับสำหรับราคา BITCOIN นะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาวางแผนเทรดกับผมนะครับแบบฟรีๆตลอดชีวิต เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลยเนาะหรือใครนะครับอยากที่จะ support ผมนะแผนการเทรดผมก็อัปเดตให้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทเท่านั้นครับมากไปกว่านั้นครับจุดที่ผมได้ให้เพื่อนๆโฟกัสเนี่ยนะครับก็มาจากในฝั่งของสภาพคล่องและผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าทำไมราคาถึงมันถึงจะผันผวนแล้วก็อาจจะมองเป็นการ rebound ไว้ก่อนนะครับ target ที่เราได้มองกันแถวๆประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอาจจะเริ่มเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าสภาพคล่องแถวๆ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางมากๆในภาพระยะสั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่ากรอบ sideway เนี่ยมันเป็นกรอบ sideway แถวๆประมาณโซน หกหมื่นหกพัน แล้วก็ราวๆประมาณ หกหมื่นสองพัน โดยประมาณนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าช่วง หกหมื่นหกพัน นั้นนะครับดันไปตรงกับอะไรครับ จุดที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับที่ราคามีไส้เทียนแล้วก็มีแรงเทขายพฤติกรรมแถวๆนี้ครับทำให้ราคามีการทิ้งดิ่งลงมานะครับ ทิ้งดิ่งลงมานะครับในช่วงปัจจุบันนะครับก็เป็นกรอบที่ราคามีการมาสัมผัสกันอยู่บ่อยๆนะครับแถวๆโซนนี้ซึ่งก็เลยจะกลายเป็นแนวต้านสำคัญในภาพระยะสั้นของเรานั่นเองนะครับผมก็เลยมองเป็นโอกาสในการเทรด rebound ในกรอบ sideway ที่มันแคบลงนะครับก็คืออะไรครับในช่วงกรอบ หกหมื่นสองพัน ถูกต้องไหมครับก็คือจะเป็นขอบล่างตรงนี้นะครับ หกหมื่นสองพัน ผมทำเป็นสีเขียวให้นะครับแล้วก็จะเป็นช่วง หกหมื่นหกพัน ซึ่งจะตรงกับในกรอบของสภาพคล่องตรงนี้พอดีนั่นเองนะครับและก็มันสอดคล้องกับแท่งเทียนที่มีแรงซื้อพอดีฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าน่าเทรดนะครับในช่วงปัจจุบันที่เราจะเทรดกันจะเป็นการเทรดสั้นๆเท่านั้นนะครับเพื่อ ที พี ในกรอบ sideway ไปก่อนนะครับโดยที่ในภาพใหญ่เองนะครับผมได้มีการทำเอาไว้แล้วเนาะก็คือเรามองเป็นกรอบของอะไรครับ bull flag ภาพใหญ่ของราคา Bitcoin นะครับ bull flag ก็คือกรอบที่ราคาสะสมพลังในแนวโน้มขาลงเนาะผมได้บอกตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับว่าผมว่าภาพใหญ่ของ Bitcoin แล้วก็ Altcoin เนี่ยเป็นการ sideway แนวโน้มขาลงซึ่งตรงนี้นะครับเป็นกรอบ Channel Sideway ขาลงของ Bull Flag ซึ่งจะเป็นการสะสมพลังเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็จะสอดคล้องกับสถิติของราคา Bitcoin หลังจากเกิดการ halving นั่นเองซึ่งไอ้กรอบสีแดงๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นกรอบหลังจากการ halving เนาะกินระยะเวลา sideway น่าเบื่อนานกว่า ห้า เดือนนะครับและกว่าที่จะเป็นขาขึ้นนะครับระยะเวลาสะสมเนี่ยมันกว่า ห้าร้อย วันเลยทีเดียวนะครับหรือรอๆเป็นแรมปีเลยสำคัญมากไปกว่านั้นครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปถึงไอ้ช่วงกรอบแดงๆเนี่ยมันจะมีกรอบม่วงๆนะครับเนี่ยชมพูชมพูตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin เกิดความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีไส้เทียนที่ทิ้งเอาไว้นะครับในห่วงของประมาณปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัวอย่าง ซึ่งในห่วงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เกิดแรงเทขายหรือไส้เทียนที่ทิ้งเอาไว้เหมือนอย่างในอดีตเลยนะครับแต่ระมัดระวังแล้วกันว่ามันจะมีโอกาสนะครับที่จะเกิดความผันผวนแบบนั้นเกิดขึ้นได้เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆครับบริเวณแนวโน้มขาขึ้นในช่วง bull run หรือแม้กระทั่งช่วงเกิดการ halving นะครับเพื่อนๆอ่ะช่วงนี้นะครับที่มีการ halving เนี่ยนะครับมันจะมีความผันผวนตั้งแต่ราวๆประมาณอะไรครับที่ผมได้บอกไปนะก็คือ สิบแปด จนถึงช่วงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับตามอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะครับมีช่วงนี้นะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฉะนั้นแล้วความผันผวนในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องปกติมากๆใครที่เทรดไม่เก่งในช่วง sideway ผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงทับมือของเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นช่วงสะสมของของเพื่อนๆก็ได้นะครับอาจจะต้องเป็นการแบ่งไม้เข้าช้อนไป ส่วนใครที่เทรดฟิวเจอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อันตรายมากๆส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ผมไม่ถนัดจริงๆนะครับแล้วก็เป็นของแสลงของผมเลยนะครับในช่วงนี้ก็คือช่วงที่มัน sideway นั่นเองนะครับอย่างตอนนี้เพื่อนผมก็ได้มีการเข้าเทรด Matic ไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังคงติดลบอยู่นะแต่ position นี้ผมก็ยังไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าผมแบ่งไม้เข้าไปนะก็รอดูว่าไม้นี้จะรอดหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเทรดฟิวเจอร์เนี่ยมาหลายวันแล้วนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เข้าหน้าเทรดผมนะผมก็เลยรอไปก่อนนะครับซึ่งที่ผมได้เข้าเทรดไปเนี่ยก็มาจากในส่วนของเอ่อเรียกได้ว่า อาร์ เอส ไอ แล้วกันนะครับที่มันเริ่มกลับมาที่บริเวณโซน oversold เนาะซึ่งเป็นจุดที่ก็ค่อนข้างมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยงในการ bet ฝั่งขาขึ้นแล้วกันนะครับหรือ bet ในฝั่งของการ rebound ของราคาแล้วกันนะผมพูดในภาพกว้างๆแล้วกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าราคาจะต้องปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะว่าตามสถิติผมก็เปิดไปเพื่อดูแล้วนะว่ามันจะกินระยะเวลาอีกนานพอสมควรนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆงั้นก็เรามาสรุปกันแล้วกันนะครับแล้วก็ผมยังมี on-chain ให้เพื่อนๆได้ฟังเพิ่มเติมกันด้วยเนาะนะครับตรงนี้เราเห็นได้ว่าเรามีการไปหลุด triangle เนาะซึ่งเป็น pattern ที่ได้มีการเลือกทางนะครับซึ่งเราเลือกทางเป็นขาลงแล้วก็เรามีการไปหลุด trend line นะเนาะที่เรา sideway แนวโน้มขาขึ้นเนี่ยเราไปหลุด trend line confirm ไปที่เรียบร้อย ผมก็เลยมองว่าเราอาจจะเป็นการอะไรครับ rebound ปรับตัวขึ้นไป เพื่อที่อาจจะย่อลงมาต่อก่อนไปก่อนซะมากกว่านะครับซึ่งจุดที่ผมจะเข้าเทรดในภาพระยะสั้นก็จะโฟกัสแถวนี้นะครับก็จะเป็นในฝั่งของสภาพคล่องนั่นเองนะครับก็ ที พี ระยะสั้นไปก่อนนะครับเพราะว่า supply โซนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเหมือนกันนะเพราะว่าเกิดแรงเทขายแท่งใหญ่ๆเกิดขึ้นบริเวณแท่งนี้เลยนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองเป็นโอกาสในการ rebound เพื่อที่จะปรับตัวลงต่อไปก่อนนะครับซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผมได้มีการทำพฤติกรรมของอะไรครับลูกศรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นได้ว่าผมทำลูกศรสีแดงเอาไว้เนาะเห็นไหมครับผมก็ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะตามใน Facebook นะครับเพื่อนๆลองไปเปิดดูก็ได้นะครับซึ่งเห็นไหมครับว่าผมทำไว้เด้ง ปุ๊บแล้วก็ย่อลงมาเพื่อที่จะปรับตัว rebound นะครับไป test แนวต้านสำคัญ แล้วก็จะเป็นขอบบนของ bull flag ด้วยนะครับเพื่อที่จะย่อลงมาต่อก่อน ซึ่งโซนย่อเนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของโซน คิว เอ็ม อีกโซนหนึ่งนะครับที่รองรับราคาเอาไว้ หรือกรณีในการย่อลึกนะครับผมก็มองไปแถวๆประมาณเอา ห้าหมื่นเก้าพัน ลงไปนะครับจนถึงช่วง ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับที่มาที่ไปก็มาจากในฝั่งของอะไรครับ short term hodl นะครับที่เป็นแนวรับสำคัญในอดีตของเรานะครับที่รองรับราคาของ Bitcoin เอาไว้อยู่ตามข้อมูล on chain นั่นเองนะครับมากไปกว่านั้นครับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่ whale หรือวาฬแล้วแหละครับว่าเขาจะเทขายหรือปิดทำกำไรหรือเปล่า เพื่อจะเห็นได้ว่า unrealized profits long term นะครับของ whale หรือวาฬนะครับมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องหรือล้อไปตับไปกับราคาของ Bitcoin มากพอสมควรนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ในฝั่งของ chain ตัวนี้นะครับบอกว่ามีการปรับตัวขึ้นมาสูงเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน ซึ่งถ้าเขาขายทำกำไรเมื่อไหร่ครับเพื่อนหรือเป็นจุดสูงๆเมื่อไหร่มันค่อนข้างที่เป็นจุดที่อันตรายเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นครับเพื่อนเห็นว่าราคานะครับ สอดคล้องกับโมเมนตัมนะเมื่อมีการปรับตัวลงของโมเมนตัมครับราคาก็มีการทิ้งดิ่งนะครับรอบนี้นะน่าจะราวๆประมาณช่วงน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง หกสิบเอ็ดจุด จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ แล้วก็รอบนี้อีกนะครับเห็นไหมครับอยู่แทบจะจุดสูงสุดเลย นะครับฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆระมัดระวังนะครับในช่วงเวลาแห่งความผันผวนต่อจากนี้เอาไว้ด้วย อาจจะมีการเทขายทำกำไร หรือจะไม่ขายเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ แต่ก็ระมัดระวังความผันผวนหรือโอกาสในการย่อเอาไว้ด้วยเลยกันนะครับ ซึ่ง มันยังมีโอกาสในการย่อได้อยู่นะครับ เพราะว่าตามสถิติเองแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความผันผวนเกิดขึ้นในกรอบแดงๆ หรือเป็นช่วงสะสมของ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ whale หรือวาฬเขาขายทำกำไรก็ได้นะครับส่วนใครที่อยากหาจุดเข้าเทรดแบบเป๊ะๆเหมือนกับผมนะครับ แต่ผมไม่ได้การันตีว่าจะได้กำไรทุกๆไม้นะครับเพื่อนๆนี่คือความจริงที่เพื่อนๆจะต้องเจอ มีขาดทุนมีกำไรบ้าง แต่ทุกๆ อย่างที่ผมว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมจะแชร์เอาไว้สำหรับ community เหาฉลามของผมเท่านั้นใครมองว่าชอบการวิเคราะห์ของผมหรืออยากนะครับมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยเอาไว้ปรึกษานู่นนั่นนี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับแบบฟรีๆตลอดชีวิต สแกน คิว อาร์ Code Line นะครับทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลย หรืออีกทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถ support YouTube Member ของผมได้นะครับตกเพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นครับทีนี้นั้นนะผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับแผนการเทรดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในกรอบ sideway ไปก่อนนะครับหกหมื่นสองพัน จนถึง หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์โดยประมาณครับเพื่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ